พิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินี สิริพัชระ มหาวชรราชธิดา ณ วัดอนันทเมตยาราม ประเทศสิงคโปร์ เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถระสมาคมเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ในฐานะประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ เมตตาเป็นประธานพิธีฝ่ายบรรพชิต และนายชุตินทรคงศักดิ์ เอกอัครราชทูตไทย ณ ประเทศสิงคโปร์ เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนา เพื่อถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินี สิริพัชระ มหาวชรราชธิดา โดยสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ ร่วมกับสมัชชาสงฆ์ไทยในสิงคโปร์ และสถานเอกอัครราชทูตไทยณสิงคโปร์ โดยมีพระเทพสิทธิวิเทศ ประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในประเทศสิงคโปร์ เป็นประธานอำนวยการ พร้อมพระธรรมทูต ข้าราชการ สาธุชน ร่วมพิธีณวัดอนันทเมตยาราม ประเทศสิงคโปร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา